มาแบ่งเอาเลยนี่ ย่าอาชีไปใส่เนาะ ตื่นนะบ่ย่าอาชีนะ โอ้ ไปเล่นน้ำหมาอยู่ โอ้ยบ่แม่นสองแสบบ่หรือหมาเด้อนี่ พอฟื้นได้ก็ฟื้นเด้องานลำมาเนี่ยโอ้ยติดต่อผ่านข่อยงานลำ5-6 งานพุ่นน่ะนี่ ไผสิมาเอางานลำน้ำข่อยนี่หิมา พอตื่นก็ตื่นได้ หน่อยละคืนงานลำมันไปได้นี่นะ ไทยบ้านนอกกับเตลิดเมื่อบ้านละพุ่นน่ะ ทิดปากแปรก็ไปแล้วสวีวีวีแล้ว ปัดก้นปัดปัดพุ่นไปท่าอยู่พุ่นเด้อเพิ่นว่าทิดก็ได้ ไปท่าอยู่หนองแสงพุ่นน่ะเด้อ ผู้ละ11 12เหมือนพ่อหน้ากันเพิ่นว่า ไปแล้วมีคนเฮ็ดเวียกมืดกับบ่ทันตื่นเนี่ยบักอันนี้ก็นอนกระดักกระดอโพด จนบ่าย 2บ่าย 3นะยังอยู่ นอนเอา อีหยังล่ะเอิ้นว่าเอานอนเอาหยังล่ะนี่
กินบ้านกินเมือง
นอนกินบ้านกินเมืองเลยนี่เนาะโอ้ย แทนที่จะเชื่อมเหล็กทาเนี่ยก็บ่ ไปแล้ว มีข่อยผู้เดียวแต่บ้าน้ำลายอยู่นี่นะ มาเด้อปู่เด้อมาของฟรีเด้อปู่เอ้ย บ้านป้าอ้วนน่ะพากันไปทำความสะอาดแล้วบ่เนาะเพิ่นมาพักมาผ่อนแล้วก็ได้ ไปที่บ้านเอ้ย โอ้ยมิดกิลีเนาะ จ้าเอ็มก็ปุ๊รับอยู่บนอยู่โดมมันจ้าเอ็มเฝ้าโดมได้หมดนี่นะ โอ้ยเนาะเป็นตาสีดีไปด่าแต่เนาะแท้เฮาเนาะ หิมาเด้อ แจกไปแล้วเนี่ยนะ อย่าดินท่าน้ำก้นไหนเนี่ยครับผู้ใดบ่ได้ดัน ปฏิว่าเอ้ยบ่ได้อยากได้ดอก โคนโซลีกันงองแงงงองแงงนะทำท่าตื่นน้ำตาคุยกันโอ้ย ประเทศไทยเอ้ย ยันแต่เขาบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นคุยกันเนาะ บ่ได้หลับได้เนี่ย ข่อยบ่ได้หลับแต่ข่อยก็คุยกันอยู่นี่แหละบ่ได้ออกไปซื่อๆ เฮ้ ว่าเฮาหลับ เอ้ย เฮาบ่ได้หลับจักเม็ด ว่าแต่เฮาหลับว่าแต่เฮาหลับ มาส่องเบิ่งเวลาเฮาเฮ็ดเวียกมาส่องเบิ่ง เฮ้ย อ่อนซ่อนหลาย มาเด้อมาเอาซองขาวเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ซองขาวนั่นนะ บัตรลำวงนี่มันหลายจังนี่นะ บัตรลำวงประมาณ100ใบใบละ100นี่มาเอาเด้อ เสือพาไปก็เอาไปจัก10 ใบเด้อเสือพาไปเด้อ บ่มาเอาก็เอาผู้เดียวได้
เอาโลด
ได้ยินบ่หูน่ะ ผู้ก็บ่มาเอา10 ใบแล้วก็เอาผู้เดียวได้บาทละวงบาทละใบละร้อยนี่
มาบ่ได้แล้วมินน้อยนอนอยู่พุ่น
คอยเมาได้ผู้เดียวได้
มินน้อยนอนอยู่พุ่น
หลานก็พอตื่นนั่นล่ะนอนหลายชั่วโมงแล้ว เปิดเพลงก็ขับถีบไปในหลานกับหลานเราก็สิตื่นละมั้งเขาว่า เนี่ยรองเท้าก็ถอดไปผิดหลานจะไปอยู่ใส่หลานแอดมินน้อยนะ มินน้อยเอ้ยมาของแจกเด้อหล่าเด้อ หิมาเด้อ บ่มาเนี่ยเอาเบิดผู้เดียวได้เนี่ยนะ จิโกกับเมียมามุบกลับไปที่ในห้องหมดจิโกก็ได้ โอ้ย มือพักผ่อนบ่บ่นี่เนาะ มือนอนเงินเนาะ ว้าย ออกมาเถิน อยากมีหมู่คุยนี่ไหม
เหงา
มันอยู่ผู้เดียวมันบ่ม่วนได้นี่มาได้หิมาได้ อมไม้ผู้เดียวเนี่ยมันบ่คือได้ ไม้มีสองโตเนี่ยมา แล้วก็เอาผู้เดียวได้ไม้นี่ก็ได้เนี่ยบ่แบ่งไผได้นี่ ปดากับท่านบ่ตื่นแต่ว่าปดาเอ้ยบ่าย 3แล้วเด้อ บ่เอาบ่ของแจกนี่ของฟรีนี่ มาเอาเด้อของฟรีนะเด้อ บัตรละวงนี่100 ใบนี่ของฟรีนี่ใบละ100นี่ของฟรีนี่
3,000
ประมาณ10,000นี่แหละมาแบ่งผู้ละพัน 2,000นี่มา
งั้นนอนต่อดีกว่า
มานอนต่อบ่ครับบอกว่าของฟรีเป็นบัตรละวงนั่นนะ หิมะเอาได้หิมะเอาได้ จ่าเอ็มก็มาแบ่งกันไปเด้อ ปัจจุบันบ่เอิ้นละของฟรีมีก็บ่แจกเพราะว่า ว้ายตื่นเถินเถอะ บ่ทันบ่ตื่นบ่ ยำหมกม่วงนี่ยังบ่ได้มีพอกินอยู่เด้เนี่ย มาได้กินเบิดผู้เดียวได้ เอ้ยอย่าได้เอิ้นหลายเทื่อเด้อของฟรีเนี่ยนะ โพดอะเนาะ มันมีคนอยากไปบ่เซเว่นอีเลฟเว่นอีกไหม บ่อยากไปบ่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยไปแล้วคือพากันเหงาก็หงอยนะมาแม่ คอยเอาผู้เดียวได้ไหมนี่คอยบอกเลยได้เนี่ยนะ ว้ายออกมาแบ่งกันในถวาน ปู่เอ้ยปลุกให้แน่ปู่เอ้ย ปลุกลูกปลุกหลานนะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยปู่เอ้ย โพดแล้วพากันมุดเข่า ทำเบิดปู่เอ้ย ปู่พาไปเฮ็ดบุญมาได้เงิน400,000 500,000เลย มุดเข่าทำเบิดโอ้ยเพิ่นจะแม่นเพิ่นบุญหลายบุญดักซักใหญ่เนาะมาเด้อ
มัน
มาเอาเด้อของฟรีนี่นะ มา ป้าไทยบ้านก็หายใจไปเลยป้าไทยบ้านนะข้าวน้ำสามปลาก็บ่มาเฮ็ดได้นี่นะ เพิ่นหิวเลยเด้ป้าไทยบ้านเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นหิวเลยนะ
350,000
หิมาใด ปัจจิวาข่อยคือใจจืดใจดำแต่ได้ปัจจิวา คุณตุ๊กกี้ก็บ่อยากได้ว่าของฟรีคุณตุ๊กกี้เอ้ย บ่มาแบ่งเอาได้บ่คุณตุ๊กกี้ มาฮอด5 ทุ่มก็ตื่นตี คืนจังโมงน่ะ6 โมงเช้า7 โมงเช้าก็สิบ่ใครแน่จิบ่ โอ้พากันเข้าไปลี่นอนมันเนาะผู้ใดก็ได้ นึกว่ามาซอยข่อยหาเงินหาค่ำเนี่ยมาเด้อ โอ้เสือกับปันคลิปกันน่ะเนาะ2 เครื่อง3 เครื่องเปิดไว้เนี่ยโฆษณาชึ่งช่างชึ่งช่างชึ่งช่างเนาะ โพดแล้วเนาะปันคลิปนี่เนาะ แบตข่อยสิเบิดแล้วก็บ่มาชาร์จให้ข่อยเครื่องเขาสิดับเลยนี่ เอาบ่บ่อยข่อยซับคำเลยว่าแบตสิเบิดเด้อก็บ่บอก ว้ายกล้วยหอมสุกแล้วพี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่บ่มีคนมาแย่งกินเลยพุ่นน่ะ ไว้เป็นตาแซ่บแต่บ่กินก็ได้ ว้ายแซ่บแต่กล้วยไหม กล้วยหอมทองใหญ่พี่น้องเอ้ยมามามา ว้ายหน่วยใหญ่โอ้ยไปปั่นลูกข่อยกินลงไปไหม พวกบ่มักของฟรีนี่พากันหลับกันนอนเบิดนี่ ข่อยสิไปปั่นลูกข่อยกินเบิดนี่จุเจ้าบ่ได้กินดอกมื้อนี้นะ กล้วยหอมฟรีแล้วมากินเด้อ ปู๊สุกแล้ว หน่วยนี้ก็สุกว้าย เอ้ย ยังบ่ใส่ใจมากกันอีกอยู่ จะแม่งขี้โอ่งเนาะสุเจ้าเนาะ เอิ้นอยู่นี่15 นาทีแล้วบ่ทันไปไหนอวยมาหาเลยนี่ มืดเอ้ยเตือนแล้วบ่มืดเอ้ย บ่แม่นไฟใหม่หลังมึงแล้วบ่มึงนอนคักนอนแน่แท้ บ่แม่นขนหนูยังใหม่เบิดแล้วว่าหลังมึงนั่นน่ะ พอตื่นได้ละมั้งไอ้ปู่กับพ่อลูกได้ละไอ้ปู่นะ ก็แม่นได้นอนเหยียดกับเปเล็บเสบลงแล้วเนาะ มึงจักอยู่ว่าเปเล็บเสบนะ อะ เสือพาไปกับพ่อท่านเศร้าแล้วล่ะอันขากระเพกกระเพกนั่นนะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วหนึ่งคัน
คันว่าเฮ็ดเวียกนะเฮ็ดกระเพกกระเพกโลด
มาแล้วหนึ่งคัน
โอ้ย เป็นตาหนายเนาะ ใครในแต่ว่ามาถ่ายคลิปเด้อเรียนหัวส้นกันหล่นก็ถ่ายคลิปเด้อนั่นนะ จ้าคือสิบ่ตื่นเนาะจ้าก็ได้ เอ้ย
มาแล้ว
คันว่ามาแต่ขอนแก่นกับผ้าพันมาหลับมานอนก็ดักก็ดอเนาะ บ่ได้กินแล้วศพไอ้บ่ได้กินไอ้หมูกระทะมื้อนี้นะ3 โมงแล้วบ่ทันเตรียมยังอยู่ หิมาได้เอาผู้เดียวได้ของฟรีนี่นะ บ่อยากได้บ่ของฟรีเนี่ยบัตรละวง100 ใบอยู่นี่นะ ใบละ100
มาแล้วพี่นวัดมาแล้ว
บ่หลายดอกนะแบ่งกันนี่นะ ผู้ละ10 ใบผู้ละ5 ใบ10 ใบนี่ก็เบิดดอกของฟรีนี่นะ มันกองเอเล่อยู่นี่นะ พากันมาหาอยู่หากินได้คำเมิดปืดสะดือได้ บ่แม่นคำเมิดปืดตาได้เนี่ยมาเลย
มาแล้ว
บัตรละวงเนี่ยมาเอาเด้
มาแล้วมาแล้ว
อ
กินกล้วยดิบรอ
มาแล้วหนึ่งคน
มาเอาเด้อบัตรละวงนี่อลีเด้อของฟรีเด้เนี่ยบอกตรงๆเด้อนี่นะ บ่ได้ตัวได้นี่นะ
อุ้ยขำจนท้องคงท้องแข็งอยู่คนเดียวเลย
นี่บ่าย 3 จักหน่อยก็คลิปมาเนี่ยแล่นแตกวุ่นออกมาเนี่ยค่อยว่าเนี่ยนะ
อืม
มาเด้อข้าเจ้าสิมาเซ็นสัญญาจุดพลุแล้วเด้อ บ่าย 3เนี่ยเพิ่นนัดไว้นั่นน่ะ
บ่าย 3แล้ว
เฮ้ยบ่าย 3นะดิเบิ่งได้เบิ่งเวลาเด้ เบิ่งเวลาเบิ่งเวลาเวลาได้ บ่าย 3 3 นาทีแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็มาเดี๋ยวไว้ก็ได้คลิปแล้วนะ
อืม
ผู้ใดทายก่อนลงก่อนก็ได้ยอดวิวก่อนได้น่ะ มาเด้อเสือเด้อมาชาร์จแบตไปเด้อ นานมาแต่บูนี่พอที่ได้เอื้อนคนออกมาจากบอนเห็นไหม มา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  มาเอาบัตร ฟรีซอยกันนี่มาเด้อ เพิ่นเขียนมาจังใดเนี่ยเบิ่งอ่านเบิ่งก่อน บัตรรำวงย้อนยุคการกุศลว้าย บัตรฟรีพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดมาบ่ายน้ำข่อยเลยนี่ มาเอาเด้อ รายได้เพื่อสมทบทุน ว่าซั่น สนับสนุนสมาคมกู้ภัย ของฟรี พี่กำลังเรียกคนมาเอาของฟรี นี่ของฟรีนี่ บัตรรำวง 100 ใบอยู่เลยนะ ยังครับ นี่อยู่เนี่ย เทิงแม่เทิงลูกเทิงพ่ออยู่หั่นนะมัน พากันนอนกองกันอยู่หั่นนะ ออกมาเถิด นอนจนหลังเป๋ไปแล้ว มิวเอ้ย ออกมาข้างนอกหน่อยเด้อมิวเอ้ย พาแม่ออกมา มาเฮ็ดกับกงกับข้าว มาตำส้มตำส้มปันกินแน่นี่นะ ว้าย บ่กินบ่หมูกระทะนั่นนะ กินแต่เว็นก็ได้เมียแต่เว็นเนี่ยนะ ท่านพอออกไปซื้อได้ละมั้ง คลิปบทคลิปนิ่งเลยได้ตอนนี้นะ มีแต่คลิปทำบุญ เอฟซีบ่ค่อยเบิ่งกระดอนี่ มาเฮ็ดคลิปด้วยนี่นะ มาเฮ็ดคลิปดีนะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเนี่ยนะ โอ้ย เฮ็ดบุญมา
มา นี่ มาแล้ว ลุงมาแล้ว
อิ่มบุญอิ่มทานแล้วก็
ลุงมาแล้วนั่น มาแล้วนั่น
ปาด สาวเจยกับสาวป้าเข้ามาละบาดเนี่ย เสียงไปฮอดพุ่นบ่จังออกมาเนี่ยนะ อีมาเอาได้บัตรฟรีเนี่ย โอ้ย 100 กว่าใบเนี่ยมาแบ่งกันได้เลยนะ
มาแล้ว มาแล้ว
บัตรใบละ 100 ครับ บัตรฟรี
ไปเต้นตรงไหน
เต้นหนูหมดแล้ว อยู่สระน้ำกุลคำหมดแล้ว
โอ้
อ้าว
คลิปนี้ขำ ขำมาก
เอาออกมา 10 ใบพี่
กำลังจะหลับพอดีเลย คลิปนี้ขำมาก
10 ใบ
ขำ
นี่ อยู่นี่ 10 ใบ พับพับพัม 10 ใบมาแล้ว นี่ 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 10 ใบ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดี